เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ ก็เป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน สิบสี่ ครับ ก็สำหรับในแบบบ้านนี้นะครับ ก็ผมก็จะเอาบ้านกับปืนขนนกครับ เอามาไว้ตรงล้อมคอกครับ ไว้ตรงแถวแถวขวาล่างนี่ครับ คือเราจะเน้นกันบ้านกับปืนขนนกหนักหน่อยเป็นพิเศษครับ คือเราจะวางแต่ป้อมปืนที่โจมตีหนักๆครับ ก็มีเครื่องยิงหินเครื่องเป่าลม ป้อมผุวางล้อมรอบเลยครับ มีฮีโร่ queen กับ Royal Champion คุ้มกันครับ แล้วก็มีเสาลาวาเส้นเดียวครับ เอาไว้สำหรับพวกเรือเหาะรบครับที่จะเข้ามา แล้วก็มีกระต๊อบช่างก่อสร้างครับ สักสองหลังครับ คอยซ่อมแซม แล้วส่วนตัวปืนขนนกก็มีกระต๊อบช่างก่อสร้างเช่นเดียวครับกันครับสองหลังเลย ส่วนด้านบนนี่ก็จะมีปราสาทแคนกับฮีโร่คิงกับวอร์เดคอยคุ้มกันครับ แล้วก็มีเสาลาวากับกระต๊อบช่างก่อสร้างคุ้มกันครับ ส่วนป้อมอื่นๆนั้นก็จะแบ่งเป็นบล็อกๆครับ คอย คอยกันศัตรูครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะกันได้แค่ไหน ก็สำหรับในตานี้นะครับ เขาก็มาโจมตีเป็นสูตรทหารสายอากาศครับ ก็เป็นทหารมังกรไฟฟ้ากับบอลลูนครับ แล้วก็มีเอา Baby Dragon มาด้วยครับ เอารั้วหอรบเข้ามา แล้วก็มียาสายฟ้า ยาสายฟ้า ยาข้าง ยาแช่ ยาพิษครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสูตรทหารสายอากาศนี้จะโจมตีเข้าหรือเปล่า ไปชมได้เลยครับ ก็ดูแล้วคาดว่าเขาจะน่าจะเริ่มตัดทางก่อนครับ คิดว่าน่าจะเข้าทางปืนของนกครับ โอ้ ตรงนี้เขาจะการเครื่องเป่าลมผมไปก่อนครับ เอายาสายฟ้ามาจัดการเครื่องเป่าลมครับ จากนั้นก็นี่ครับ เขาใช้ Baby Dragon ครับ ตัดทางเลยครับ พอจัดการเครื่องเป่าลมได้แล้ว ค่อนข้างฉลาดครับ Baby Dragon ที่เขาใช้ตัดทางก็ตายไปแล้วครับ จากนั้นเขาลง King Queen ครับ ตัดทางตรงนี้ครับ แล้วก็บอลลูนมังกรไฟฟ้าครับ ส่งมาเลย แล้วตามด้วย Warden ครับ ทหารเขาเริ่มเข้ามาแล้วครับ พอเริ่มเข้ามาเยอะก็ปล่อยเรือหอรบเลยครับ ใช้ยาข้างเร่งมาครับ แล้วก็พร้อมก็เปิดคัมภีร์มาตะครับ ซูเปอร์มินิออกมากันบ้านครับ ดูว่าเรือหอรบจะไปถึงหรือเปล่าครับ ไม่ถึงครับ เจอเครื่อง เจอกับดักพายุหมุนครับ ดูซะก่อนครับ ร่วงไหมครับ เรือหอรบ ตรงนี้มังกรไฟฟ้าออกข้างครับ Royal Champion มาเก็บกวาดที่เหลือครับ ควีนดูท่าจะไม่รอดแล้วนะครับ จะถึงไหมจะถึงไหมควีน ตายก่อนครับ โรเจอร์แชมเปี้ยนมาเก็บซ้ำครับ ยูนิคอร์นไปฮิวโรเจอร์แชมเปี้ยนครับ ตรงนี้ใช้ยาแช่แช่ป้อมครับ แต่ก็ ยื้อไว้ได้ไม่นานครับ ตรงนี้ยังมีมังกรไฟฟ้าอยู่ครับ โอ้โหมังกรไฟฟ้าเต็มเลยครับ มี Warden อีก ตรงนี้เราแชมเปี้ยนเป็นไงบ้างครับ เจอเสาลาวาเส้นเดียวดูด ไม่รอดครับ เขาก็กดยอมแพ้ไปครับ ก็ทำให้ตานี้เขาตีมาได้ดาวเดียว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ในตานี้เขาเอามาเป็นสูตร ลาวาลูนครับ ก็เป็นเอาลาวามาสามตัวเลยครับ แล้วก็เอาบอลลูนมา ยี่สิบหก ตัวเลยอย่างเยอะเลยครับ เอา Ice Golem มาด้วยครับ แล้วก็ ทหารที่เหลือก็ มี minion Baby Dragon ครับ แล้วก็นักล่าค่าหัวมา ก็เป็นสูตรลาวาลูนครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะเข้ายังไงครับ เขาเอาลาวามาเป็นแนวหน้าครับ พร้อมกับส่งเรือเหาะรบมาครับ เอามารับ damage ครับ เรือเหาะรบจะถึงแล้วครับ เอ้าล่วงก่อนครับเรือเหาะรบ เขาโยน ยาล่องหนครับ แล้วก็ละ ยาข้ามครับทหารออกมาเป็น super power ครับโอ้โห สูตรนี้คนครับ แต่เขาไปไม่ถึงบ้านครับ ทหารตัวนี้โหดจริงครับ แต่ไปไม่ถึงบ้าน ก็ตายครับซูเปอร์พอมดล่องหนครับ จากนั้นเขาเริ่มจัดทางนะครับ Baby Dragon กับ King แล้วก็ Queen ครับ super minion ออกมาครับ หยุดซะก่อนครับ เจอยาพิษไปครับ Ice Golem มา รับ damage ครับซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางไป เหมือนเขาจะเน้นมาเก็บบ้านก่อนครับ Ice Golem ตัวแตกก็แช่รอบครับ นี่เป็นไงบ้างครับ King มาแล้วครับ King มาแล้วครับ เดินวนนะครับ Royal Champion มาเก็บกวาดครับ ไม่น่ารอดครับ เจอเสาระบาดเส้นเดียวจับได้แล้วครับ ตายครับ Royal Champion ตรงนี้ Queen ครับ เจอระเบิดไปครับ ขึ้นหินอีก ใช้ skill ครับ เอาตัวรอดได้ครับ Queen ผมตายไหมครับ ส่วน Queen เขานั้น ตายเช่นกันครับ ตอนนี้เขาปล่อยทหารหลักแล้วครับ ส่งลาวากับบอลลูนมาครับ เป็นสูตรลาวาลูนครับ ลาวาบินไกลหน่อยครับ บอลลูนก็เก็บกวาดไป แป๊บเดียวตัวแตกครับลาวา มันบินไกลไปหน่อยครับ เจอป้อมลุม ตรงนี้ครับ โอ้ตรงนี้บอลลูนก็เยอะครับ เริ่มเร่งแล้วครับ เริ่มเริ่มเร่งบอลลูนแล้วครับ เขายังเอาปืนขนนกกลับบ้านไม่ลงเลยครับ มาแล้วครับมาเก็บปืนขนนกแล้วครับ ปืนขนนกเพิ่งจะพังไปครับ ลงทหารมาตั้งนานเพิ่งจะเก็บปืนขนนกได้ครับ บ้านยังอยู่ครับยังไม่แตก บอลลูนหมดแล้วครับยังไงต่อเหลือแต่ Warden นะครับ เขาใช้ minion กับพ่อมดมาเก็บกวาดที่เหลือครับ คิงผมนี่โดนยิงฟรีเลยครับ ตีทหารสายอากาศไม่ได้ ตอนนี้ก็เหลือพวกลูกกระจอกครับ minion มา มาเก็บสิ่งก่อสร้างที่เหลือ แต่บ้านยังปลอดภัยนะครับยังไม่แตก เดี๋ยวจะเปลี่ยนปลาหอกครับ ไล่พวก ลูกกระจอกไปครับ ตรงนี้ minion เยอะแยะครับ เจอป้อมพุยิงร่วงหมดครับ Warden ยิงป้อมพุพังไปแล้วครับ เหลือแต่ Warden นะครับ เอ้าเขากดยอมแพ้ก่อนครับ ก็สำหรับตอนนี้เขาก็มาตีได้ดาวเดียว แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับตอนนี้เขาเอามาเป็นสูตรมังกรไฟฟ้ากับบอลลูนครับแล้วก็เอายาค้างกับยาแช่มาครับ เพื่อจากการลบเป็นรถทัศซุงครับเริ่มมาเขาใช้ บอลลูนกับมังกรไฟฟ้าครับลงไปหน้ากระดานเลยลงมาหมดเลยครับแล้วก็ตามด้วยรถทัศซุงครับ แล้วก็ตามด้วยฮีโร่คิงควีนวอร์เดนโรเจอร์เปียนครับเรียกว่าปล่อยมาปล่อยมาหมดเลยครับทางแคร์มากันบ้านครับ ยาข้างเร่งทหารไปครับ ส่วนยาแช่แข็งก็แช่ไประยะครับ คนนี้เขามาแปลกครับเขาเล่นสายอากาศครับแต่ใช้รถท่อนซุงครับ แปลกดี หรือว่าจะใช้เรือหอลบครับคิงมาแล้วครับแป๊บเดียว ใกล้จะมาถึงบ้านแล้วครับ บุกแบบดุดันมากครับ คิงดูท่าจะไม่รอดครับตายไปแล้วครับ ของเอาไฟฟ้าเก็บข้างนอกครับ ออกไปครับตรงนี้ก็เก็บข้างนอกอีก คนนี้มาถึงนี่ก็บุกเอาบุกเอาเดียวเลยครับเขาแบบใส่ใส่หมดเลยครับไม่กักเลย เหลือเชเปียนเก็บเก็บกวาดข้างนอกนี่ครับ มังกรไฟฟ้าตรงนี้ก็โดน บ้านกับสารวัตรเส้นเดียวโจมตีครับ ก็ตายไปทีละตัวสองตัวครับ ยังเหลือครับควีนกับ Warden ครับ มังกรไฟฟ้าตรงนี้ยิงกิ้งครับเก็บเรียบเลย ตรงนี้เขาต้องเดินวนรอบบ้านแล้วครับ น่าจะโดนบ้านเก็บครับ ตรงนี้เหลือมังกรไฟฟ้าครับแล้วก็ควีน Warden ตายไปแล้วครับ ควีนก็น่าจะไม่รอดครับเหลือมังกรไฟฟ้าตัวเดียวแล้วครับ คิดว่าน่าจะไม่รอดอีกตายเรียบร้อยครับ ก็สำหรับ ตานี้เขาก็ตีผมไม่ได้ดาวเดียว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแบบบ้าน สิบสี่ หลังนี้ครับ ก็แบบบ้านหลังนี้ครับที่ผมเจอมาผมเจอแต่ทหารสายอากาศครับ โจมตีไม่ยั้งเลยครับ ก็แบบบ้านนี้มัน ค่อนข้างจะ ก็กันทหารได้ดีระดับหนึ่งครับ เวลาเขาโจมตีมาเขาก็จะไม่ค่อยมารวมตัวกันครับ คือมันจะมีกำแพงกั้นครับให้ทหารมันแยกกัน มันกระจายออกข้างหมดครับ ก็ส่วนใหญ่ที่เขามาตีนี่ก็จะ กระจายออกข้างครับ ไม่ค่อยจะเข้าบ้าน ถ้าเขาจะเข้าบ้านได้นี่คือเขาต้องเคลียร์ทางครับ เปิดทางเลยใช้ยาแผ่นดินไหวรถท่อนสูงอะไรต่างๆ หรือไม่ก็เรือเหาะรบครับ คือถ้าเป็นทหารสายบกมาเดินแถวบ้านนี่อาจจะเดินวนได้ครับ ก็สำหรับแบบบ้านนี้ก็กันได้ดีครับ กันสามดาวได้ครับ สองดาวนี่เจอประจำครับ ส่วนใหญ่ก็มาตีได้สองดาวครับ ดาวเดียวนี่ ก็มีบ้างหน่อยๆครับ เรียกว่าคนตี ในครั้งนี้นี่ตีเก่งขึ้นครับ ก็แบบบ้านนี้ก็คิดว่าน่าจะยัง แข็งในระดับหนึ่งครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดู ก็ยังไงถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบบ้านแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับ ขอขอบคุณมากครับที่รับ ชมจนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ